ในประเทศไทยค่ะ ตลาดเซฟวันโคราชนะคะ ตลาดเซฟวันนะคะ เป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยค่ะ เรามาค่ำนะคะ ก็ของก็เริ่มหมดแล้ว อันนี้จะเป็นต้มแซ่บนะคะ ต้มแซ่บเอ็นหมูของเริ่มหมดแล้วนะคะ มาดึกเกินไป นี่ต้มโคล้งนะคะ ลูกชิ้น สวัสดีหนึ่งท่านค่ะ พามาเดินตลาดเซฟวันนะคะ ร้านนี้ขายแกงส้ม แกงคั่วหอยขม ใครมาตลาดเซฟวันก็แวะได้นะคะนี่ เก๋แกงส้มค่ะ ตลาดเซฟวัน เขาก็จะมีไข่ปลาด้วยนะคะ แกงส้มของเขา แกงส้มถุงละเท่าไหร่คะ
ห้าสิบใหญ่แปดสิบค่ะ
ถุงเล็กห้าสิบ อันนี้นะคะ ถุงเล็กห้าสิบก็จะได้
ใส่รวมสามอย่างเลยก็ได้
ผัก อ๋อ ใส่รวมสามอย่างก็ได้ค่ะ ตลาดเซฟวันนะคะ น้องพิมพ์ สวัสดีค่ะ น้องพิมพ์ชัดไหมคะ ภาพชัดเสียงชัดไหม ร้านนี้ก็จะเป็นเมนูยำนะคะ ทะเลดองนะคะ ยี่สิบบาท อ๋อ โอเค ยี่สิบบาท ยี่สิบบาทนี้หมายถึงยังไงคะ ยี่สิบบาท แต่อ๋อ สามชิ้นยี่สิบ กุ้งสามตัวยี่สิบนะคะ นี่นะคะ เมนูเนาะ ร้านนี้ก็จะเป็นร้าน โอเค ขอบคุณค่ะน้องพิมพ์ ร้านนี้จะเป็นร้านยำนะคะ นี่เขาก็จะเมนูละยี่สิบบาทนะคะ กุ้งก็สามตัวยี่สิบ แซลมอนสามชิ้นยี่สิบ น่ากินมาก ขายดีด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นปู ปูม้าดอง ปูม้าดองสองชิ้นยี่สิบ หมึกเส้น หมึกเส้นดอง ขอขอโทษค่ะ ร้านนี้ก็จะเป็นหมูกระทะนะคะ หมูกระทะถ้วยนี่นะคะ หมูกระทะถ้วย ใครมาเซฟวันก็แวะได้นะคะ อันนี้ก็เป็นหมูกระทะที่ย่างให้
ลูกค้าเรียบร้อยแล้วค่ะ
นี่นะคะ มีน้ำจิ้มให้นะคะ ร้านนี้เมนูเขย่าค่ะ ก็จะมีทุกอย่างที่เป็นเขย่าเนาะ ไก่ เอ็นไก่ แล้วก็หนังไก่ เห็ดเข็มทองนะคะปูอัด
หนังไก่
นี่นี่อันนี้แม่ค้านะคะ ดูไว้นะคะ หน้าตา
ดีคะ
ข้าวหนังไก่หนึ่งครับ
เขย่าถุงไหมคะ
เขย่าไหมเขย่าครับ
แล้วเป็นผงอะไรดีคะ
เอาวิงแซ่บแล้วกันครับ
อ๋อมีวิงแซบด้วยเหรอ เมื่อกี้ป้าไม่ได้เอา ป้าเอาแต่รสอันนั้น ไม่รู้ว่ามีวิงแซบ วิงแซบอร่อย ฮะ
ให้เมนูด้านข้างค่ะ
อ๋อ ซื้อแล้วนี่ยังไม่ได้กินเลย เมื่อกี้น้องเอารถเอาไปคิวให้ใช่ไหม นี่นะคะ ชื่อร้านแล้วก็มีเมนูด้วย ไก่เขย่านะ อันนี้จะเป็นกล้วยนะคะ ไลฟ์นี้จะนานนิดนึงเนาะ ร้านเยอะมากเลย เดี๋ยวจะพาเดินชมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของเซฟวันเท่านั้นนะคะ ส่วนเล็กๆของตลาดเซฟวันค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ทั้งสามท่าน ขอบคุณสำหรับกำลังใจค่ะ เอ็นหมู นี่เอ็นแก้ว เอาเอ็นแก้วถุงหนึ่งค่ะ ไม่ใส่ชูรสนะคะ กระดูกอ่อนหมดแล้วเหรอคะ
อันนี้เป็นแก้วกระดูกอ่อนหมดเลยถุงเหลือ
เอ็น เอ็นแก้วหมู เอาเอ็นแก้วหมู จ้ะ ข้าวคั่วยังไม่ต้องใส่ให้นะคะ กินพรุ่งนี้
เอาเป็นแยกเครื่องไหมคะ
อ๋อแยกเครื่องได้เหรอ เอาแยกเครื่องก็ได้ค่ะ
ไม่ใส่ชูรสใช่ไหมคะ
เอาไม่ใส่ชูรส
ใส่ไหมคะ
ได้ค่ะ นี่นะคะ ร้านนี้อร่อยค่ะ คราวที่แล้วก็ซื้อไป เอ็นของเขาอร่อย หมดแล้วค่ะเนี่ยตอนนี้ของเริ่มหมดแล้วค่ะ สวัสดีหกท่านนะคะ พาชมบรรยากาศตลาดเซฟวันค่ะ โซนนี้จะเป็นโซนอาหารนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นส่วนเล็กๆของตลาดเซฟวันนะคะ จะมีอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นมีโซนอาหารเหมือนกัน แล้วก็เป็นขายเสื้อผ้าขายของเบตเตอร์เลตทุกอย่าง แล้วก็เปิดท้าย ร้านนี้ก็จะเป็นหอยทอด สี่สิบบาท น่ากินไหมคะ กุ้งตัวเบ้อเริ่มเลย หอยแน่นๆเลยค่ะ นี่นะคะ แม่ค้า นี่เขาทำให้ดีมาก แยกเครื่อง สวัสดีเจ็ดท่านนะคะ พามาชมตลาดเซฟวันค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ สี่ร้อยยี่สิบ
เราจะเดินกันต่อนะคะ แต่ละร้านก็เริ่มจะหมดแล้วนะคะ ที่นี่จะของกินเยอะมากค่ะ ร้านนี้ก็จะเป็นเมนูดองเหมือนกัน ส้มตำ ขาหมูร้านนี้อร่อยนะคะ อืม
อะไรคะดีจ้า
หมดแล้ว
หมดเลยค่ะ
<laughs> ขาหมูอร่อย ขาหมูอร่อย <laughs> ฝากร้านได้นะ กำลังไลฟ์สด นี่นะ ชื่อร้านเขา อันนี้จะเป็นขนมจีนนะคะ น้ำยาป่าซาดิส อืม น้ำยาไก่ กำลังเดือดปุดๆ นี่ของโปรด เขาก็จะมีผักให้เราเลือกเนาะ สี่สิบบาทนะคะ ร้านนั้นปลาหมึกย่าง เดี๋ยวเราพาไปดู ที่เรารู้ตอนนี้เต็มมือแล้วค่ะเนี่ย แคบหมู ข้าวโพดปิ้งเมื่อกี้เห็นกองเบ้อเริ่มเลย ตอนนี้เหลืออยู่ห้าหกฝัก ยำขนมจีน หมกไข่มดแดง เห็ดเผาะ ร้านโน้นก็จะเป็นซีฟู้ดนะคะ อืม
ไหนมันมาทางคุณ
ร้านนี้หมดแล้วเตรียมตัวกลับแล้ว เราจะมาเก็บตลาดช่วยเขานะคะ สวัสดีแปดท่านค่ะ
รับอะไรดีครับลูกค้า
อันนี้ขนม อันนี้ขนมอินเดีย
อันนี้คือปานิปุรีพี่
อะไรนะ
ปานิปุรีแล้วก็มีข้าวหมกไก่อินเดีย
ปานีคูปานีปุรีอ่าอาหารอินเดียนะคะ
แล้วก็ข้าวหมกไก่อินเดียเป็นข้าวอินเดีย
นี่ข้าวข้าวหมกไก่อินเดีย อินเดียแท้เลยนะคะ นี่มัด <laughs> อินเดียแท้แต่พูดไทยอย่างชัดเลย <laughs> อันนี้เมนูราคาเมนูนะคะ
รับอะไรดีครับทำได้นะครับดูก่อนได้นะครับ
อันนั้นก็จะเป็นของแซ่บแซ่บ ส่วนมากจะเป็นเมนูแซ่บแซ่บ เป็นน้ำจิ้มน่ากินมาก แบบนี้แซ่บแน่นอนแค่สีน้ำจิ้มก็รู้แล้ว แซลมอน เขาก็จะเริ่มกลับบ้านกันแล้ว ไก่ปิ้งโบราณ เกี๊ยวน่ากินไหมคะ น่ากินไหมน้องพิมพ์ สวัสดีเก้าท่านนะคะ วันนี้พามาเดินตลาดเซฟวันค่ะ เราได้ของกินเยอะแล้วนะคะ
ไก่ทอดข้าวเหนียวค่ะ
เต็มอันนี้จะเป็นร้านไก่ทอดข้าวเหนียว ไก่ทอดหาดใหญ่ ตรงนี้เป็นส่วนไหนของไก่คะเนี่ย
เป็นชิ้นเนื้อติดมาอาติดหนัง
อ๋อ ไก่ทอดกระเทียมนะคะ ชื่อร้านไก่ทอด ไก่ทอดรสล้ำเลิศนะคะ สามสิบบาท
มีหมูกระจกด้วยค่ะ
อ๋อ มีหมูกระจกด้วยนะคะ อันนี้นะคะเจ้าของร้าน ชุดละสามสิบบาทค่ะ ตรงนู้นก็จะเป็นของแซ่บๆอีกเหมือนกันนะคะ เนี่ยร้านนี้ ร้านนี้จะขายดีมาก มาช้าไม่ทันนะเค้กหมดแล้วเห็นไหมคะ จริงๆถ้าเรามาตอนเย็นนี่เค้กเขาจะแบบเต็ม ตอนนี้หมดแล้ว บาร์บีคิว เพลงยอดฮิต อืมกำลังทอดเลย ร้านนี้ถูกลุมค่ะ ทาโกะ ทาโกะน้องไอซ์นะคะ พอดีเขาเปิดเพลงก็เลยไม่เดินเข้าไปดีกว่า ไม่รู้ว่าจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า ถ้าเราติดเราจะแก้ไขไม่เป็นนะคะ นี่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  ซื้อแล้วยังไม่ได้กินเลย พา เอฟ ซี มาดู <laughs> นี่นะคะ ลูกชุบ น่ากินมากนะคะ แล้วขายไม่แพงเลยนะคะ กล่องกล่องนี้เท่าไหร่นะเมื่อกี้ซื้อแล้วสามสิบบาท ถ้าเราซื้อเป็นชิ้นนะคะ ชิ้นละสองบาทสามารถเลือกได้ เราจะเอาอันไหนก็ได้เนาะ ชิ้นละสองบาทนะคะ ชุบ ใครอยากกินยกมือขึ้นค่ะ ขอบคุณสิบท่านนะคะ นี่นะคะ ตลาดเซฟวันนะคะ วันนี้พามาเดินตลาดเซฟวันค่ะ นี่นะคะ น่ากินมากๆ อันนี้หมูกรอบค่ะ หมูกรอบ หมูกรอบเจ้านี้อร่อยมาก นี่นะคะ ตอนนี้กล่องละ กล่องละห้าสิบห้า เห็นไหมคะ ร้านนี้อร่อยนะคะ หมูกรอบปริญญาเนี่ยมาตลาดเซฟวันน่ะ ห้ามพลาดนะคะ กินประจำ นี่ คุณลุงเจ้าของร้านนะคะ
ขอบคุณครับ
เยอะนะคะ ห้าสิบ ห้าสิบห้าบาทนี่เยอะมาก ถ้า ถ้าพิเศษนี่หกสิบบาทใช่ไหมคะ
ถ้าพิเศษหกสิบห้าครับพิเศษจะเป็นแบบนี้
หกสิบห้าอ๋อตอนนี้หกสิบห้า นี่นะคะ เขาใส่หมูกรอบแบบจุกๆมากๆ
สวัสดีครับ รับแบบไหนดีครับไข่ดาวเพิ่มไหมครับ
อืม
เป็นห้าสิบห้าบาทครับ
เดี๋ยวนะคะ แล้วก็ร้านนี้ก็จะเป็นหมูกระทะย่างให้แต่ร้านนี้น้ำจิ้มอร่อย เคยซื้อไปกินแล้ว ข้าวซอย น้ำเงี้ยว อันนี้จะเป็นน้ำเงี้ยวนะคะ น้ำเงี้ยวกับข้าวซอย ร้านนี้เขาจะขายอาหารเหนือ ใครชอบนะคะ ชอบกินอาหารเหนือมาได้เลยค่ะนะคะเนี่ย นี่ ขนมเบื้องเทคโนนะคะ เมื่อกี้ถามน้องเขาแล้วน้องเขาบอกว่าเขาขายอยู่ในเทคโนนะคะ ก็เลยชื่อขนมเบื้องเทคโน ปิดเทอมก็เลยออกมาขายอยู่ตลาดเซฟวันเนาะ ถ้าปกติจะขายอยู่ในเทคโนนะคะ คิดถึง คิดถึงลูกสาวคนเล็กเขาชอบกิน หอมมากยืนอยู่ตรงนี้ นี่นะคะ ตลาดเซฟวันนะคะ มาก็แวะอุดหนุนกันได้นะคะ ร้านนู้นก็จะขายข้าวคลุกน้ำพริกนะคะ อุ๊ย มาล่า มาล่า หมดแล้วนี่ หมกเหลืออยู่ สามหมก เหลือสามหมก อันนี้กุ้ยช่าย กุ้ยช่ายแป้งบางมาก อืม ของแซ่บ เขาเริ่มกลับบ้านกันแล้วค่ะ เริ่มเก็บแล้ว ขอบคุณสิบท่านนะคะ สิบล้านดวงใจ ขอบคุณนะคะ น้องพิมพ์ หมดแล้วเค้กร้านนี้ก็หมดแล้ว นี่
นี่ครับสั่งได้นะร้อน
อ้าว ปกติ เขาจะใช้อีกแบบหนึ่ง อันนี้ อันนี้สั่งทำพิเศษเหรอคะ
ๆครับสั่งสั่งพิเศษ
อ๋อ
เพราะเอาเอาใบใหญ่มามันเทอะทะ
ใช้ เตา <chuckles> อ๋อ ใช่ใช่ใช่อุ้ย
พื้นที่มันจำกัดผมก็เลยเอาใบเล็กมา
สุดยอดเลยอ่ะ เนี่ย เขาใช้เตา เตาแก๊สไอ้นี่นะคะ เขาเรียกแก๊สสนามอ่ะ เป็น เป็นแก๊สสนามนี่นะคะ เนี่ย เป็นแก๊สเล็กๆ ชุดละยี่สิบห้าบาท ขอบคุณนะคะ เขาเก็บร้านกันแล้ว อุ้ยเสียดาย ถ้าเรามาไวกว่านี้นะคะ มัวแต่ไปเดินแมคโครอยู่ ทุเรียนออกแล้วนะ ทุเรียนได้กินแล้วนะคะ ตึ๊บตึ๊บ มัน ดีจังเลย วันนี้ไม่มีเสียงเพลง ไข่ปิ้งกองใหญ่ๆก็หมดแล้วนะคะเนี่ย ไข่ทรงเครื่อง พิซซ่ามินินะคะ อันนี้จะเป็นพิซซ่ามินิ เนี่ย น่ากินไหมคะ เขาเข้าใจทำมาก ไก่ย่างโบราณ คนลุม อันนี้น่ากินมาก มันบด
พี่ ครับ เดี๋ยวผมจัดการให้ก็เหมือนเดิม
นี่นี่นี่จะพามาดูนี่นะคะ นี่เลย ร้านนี้อร่อยมากค่ะ แนะนำเลยนะคะ ใครมาเซฟวันเนาะ ขนมหม้อแกงนะคะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นทุเรียนนะคะ อันนี้จะเป็นหม้อแกงทุเรียนหมดแล้วเนี่ยเมื่อกี้เต็มถาด
ค่ะ
<laughs> แล้วก็อันนี้จะเป็นหม้อแกงไข่ค่ะ อร่อยนะคะ นี่หลักฐานชิมแล้วซื้อแล้วค่ะนี่เห็นไหมคะ อร่อยมาก มันไม่แบบว่าไม่หวานมากนะคะ รสชาติเขาพอดีลงตัวมากเลย ชื่อร้านขนม
หม้อแกงหม้อดินโคราช
ขนมหม้อแกงหม้อดินโคราชนะคะ อันนี้ก็คือหน้าตาของแม่ค้านะคะจำไว้นะคะ หน้าตาแบบนี้นะ ถ้ามาซื้อก็ดูหน้าแม่ค้าแล้วจำไว้นะคะ ร้านนี้ก็จะเป็นดองอีกแล้วค่ะ เมนูดองจะเยอะ แซ่บๆกล่องละร้อยนะคะ
ไม่แม่โบอยากกินของสงกรานต์
ต้มแซ่บตีนไก่ของป้าเล็กหมดแล้วน้องพิมพ์ กะว่าเดินวนกลับมาจะมาเอาสักถุง เกลี้ยงแล้วค่ะ เขาเริ่มเก็บหมดแล้ว โซนนู้นก็คงจะเก็บแล้วเหมือนกัน เพราะว่ามันดึก อันนี้จะเป็นหัวหมูนะคะ หัวหมูนักมวย น้ำจิ้มเขาแซ่บ อันเนี้ย แมงกะพรุนย่าง ข้าวแกง
กับข้าวได้นะจ๊ะแวะดูก่อนได้จ้า ทานอะไรเลือกดูก่อนได้นะคะ
นี่นะคะ อันนี้จะเป็นร้านข้าวแกงเนาะ อันนี้ก็ลูกสาวชอบนี่ ไม่มีใครอยู่อดกินนะคะ
อ๋อ
ร้านนี้ก็ต้มแซ่บเหมือนกัน
อุ้ย ล้อไป เลย อยู่ไหนนึกว่าจะซื้อใส่
เอ็นหมูนะคะ เอ็นแก้วหมู เอ็นแก้วเนื้อ ต้มแซ่บพวงไข่ แม่ค้าที่นี่เขาจะน่ารักทุกคนนะคะ หมูพวงปลาร้านะคะ ปลาร้าบอง นี่ อันนี้ร้านนี้อร่อยนี่หมูทอดนี่ แต่คนน่ะชอบกินอันนี้ค่ะ มันหมูทอด เนื้อหมูหมดแล้ว อืม ข้างในนู้นก็ใช่นะคะ มองเข้าไปข้างในลึกๆ ใช่หมดเลยค่ะ อันนี้จะเป็นผัดไทยนะคะ ยี่สิบบาท ขายดีมาก ผัดไทยโบราณนะคะ อุ๊ย ขอโทษค่ะ นี่นะคะ ข้างในนู้น ข้างในนู้นใช่ ใช่ทั้งหมดเลยนะคะ จะเป็นโซนตลาดที่อยู่ด้านในเนาะ เป็นโซนตลาดเก่า อันนี้จะเป็นยำ เดี๋ยวพาไปดูร้านยำปากหวาน ยำนี่ดังมากในโซเชียลนะคะ เมื่อก่อนนี้ นี่นะคะ ยำป้าจ๋าเนี่ยค่ะ เมื่อก่อนดังมากๆ ต้องต่อแถวนะ คนนั่งรถมาจากที่ไกลๆก็มา มารอมาต่อแถว อันนี้ร้านนี้แหละค่ะเนี่ย แต่อันนี้เป็น เป็น เป็นคุณแม่ใช่ไหมคะ
เป็นลูกจ้าง
อ๋อ เป็นลูกจ้าง นึกว่าเป็นคุณแม่ แล้วน้องเขาไปไหนคะ
น้องเขาไปขายอยู่กรุงเทพ
อ๋อ ไปขายอยู่กรุงเทพ
ใช่
นี่นะคะ ออกทีวีด้วยนะคะ ร้านเนี้ย เมื่อก่อนนี้ยูทูบเบอร์มาถ่าย ใครถ่ายไปลงนี่โห ยอดวิวปัง ตอนนี้ก็คือแบบ เลิก เลิกฮิตแล้วก็เป็นธรรมดา เพราะว่าคู่แข่งเยอะเนาะ ไม่เหมือน เนี่ย ข้างในนี่ก็ใช่ตลาดทั้งหมดเลยค่ะ คือมันใหญ่มาก ถ้าเดินนะคะ ต้องใช้เวลา สองสาม ชั่วโมง ถึงจะเดินทั่วนะคะ เวลานี้น่าสนใจ ขายดี
คือวูวามนะไอ้เข้าห้องน้ำน่ะอย่าเพิ่งวูวามนะ
คนลุมเต็ม อันนี้ก็สามชิ้นยี่สิบบาทเหมือนกัน
สั่งได้รวมเลือกได้ครับพี่อาตอมขอโจ๊กกินหน่อย ตอมขอโจ๊กกินหน่อยมานี่มา
อ๋อ
ขอกินหน่อยนี่มานั่งเอามานั่งเก้าอี้ก่อนมา
นู้นแมงกะพรุน อันนี้กุ้งดอง
นี่ตอม ตอมมานั่งก่อนเร็วนี่เอา
อันนี้จะเป็นโซนที่เขามีเก้าอี้ไว้ให้ นี่จะพามาดูร้านนี้นะ ขายดีมาก มาหรือเปล่า ผัดหมี่โคราช โอ้หมดแล้ว เค้ก อันนี้จะเป็นลูกชิ้น ลูกชิ้นจิ๋ว ลูกชิ้นไม้ละสามบาทนะคะ รถด่วน รถด่วน รถด่วนขบวนสุดท้าย
เพราะของเขาไม่ได้เพราะผมเกียบ ก็คือเพชรเลยอ่ะ ในคอนแทคเรามามองเขาอ่ะ โมได้มองเลยเพื่อนก็คือหนามันเปลี่ยนหมดเลย เขาเห็นตุ๊กตาที่เขาเห็น บอกกับว่าแมว ได้เขา
น้ำลำไย นี่ ร้านนี้ก็ร้านประจำค่ะ ข้าวจี่ เอาสองชิ้นค่ะ เอาแบบเกรียมๆหน่อย กรอบๆ นี่นะคะ ข้าวจี่ ข้าวจี่
นี่นี่นี่สองอันใช่ไหมครับผม
เอาสองอันค่ะ ร้านนี้ขายดีมากๆ โอ้โอ โอ้โอ แรง ไปแล้ว นี่ แต่จะไม่พาเดินไปนะ จะพามาส่องเฉยๆค่ะ เดี๋ยวจะลงไลฟ์แล้วนะคะ คือ เราเดินข้ามไปโซนฝั่งนู้นก็ใช่นะคะ เป็นโซนตลาดเซฟวันเหมือนกัน ตรงนู้นก็จะเป็น อ่า ของกินแล้วก็ เขาเรียกอะไรอ่ะ เสื้อผ้า เสื้อผ้ามือหนึ่งมือสอง ข้าวของเครื่องใช้อะไรอยู่โซนฝั่งทางนู้นนะคะ เราก็จะเดิน เดินข้ามตึกตรงนี้ไปก็จะเป็น เป็นโซนที่ขายของอีกเหมือนกันค่ะ ที่เห็น เห็นอยู่นู่นไปจนสุดลูกหูลูกตานะคะ ก็สำหรับไลฟ์นี้นะคะ ก็ขออนุญาตลงก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะ ขอบคุณน้องพิมพ์นะคะ ฟ้าพิมพ์กินแซบนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปก่อนนะคะ น้องพิมพ์ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย